บุรีรัมย์ปิดดีลแข้งใหม่รายแรก ไมคอน มาร์เกซ แทนที่คานยุค บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปิดดีลนักเตะต่างชาติรายใหม่แล้ว นั่นคือไมคอน มาร์เกซ ปีกชาวบราซิลวัย สามสิบ ปี จากทีมแอตเลติโกมิไนโร ซึ่งจะเข้ามาแทนที่โควต้าของจีดี้ คานยุค กองกลางชาวอิสราเอล ความเคลื่อนไหวของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบเอ็ด ของไทยลีก ล่าสุดมีรายงานว่าได้ทำการปิดดีลคว้าตัวนักเตะต่างชาติคนใหม่เป็นรายแรกแล้ว นั่นคือไมคอน มาร์เกซ ปีกชาวบราซิลวัย สามสิบ ปี จากทีมแอตเลติโกมิไนโร ตอนนี้ไมคอน มาร์เกซ เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญาและออกจากทีมแอตเลติโกมิไนโรมาแล้ว ซึ่งคาดว่าเขาจะเดินทางเข้าประเทศไทยในเร็วๆนี้ โดยมีรายงานอีกว่าไมคอน มาร์เกซ จะเข้ามาแทนที่โควต้านักเตะต่างชาติของจีดี้ คานยุค กองกลางชาวอิสราเอลวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เตรียมจะถูกยกเลิกสัญญาไป หลังผลงานยังไม่เป็นที่ประทับใจเท่าไหร่นัก สำหรับไมคอน มาร์เกซ อายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เล่นตำแหน่งปีกซ้าย และยังเล่นปีกขวา รวมถึงกองหน้าได้อีกด้วย เขาเคยค้าแข้งมาแล้วกับหลายทีมดัง อาทิ ฟูมิเนนเซ่ โลโคโมทีฟมอสโก รัสเซีย อันตันยาสปอร์ ตุรกี และล่าสุดกับแอตเลติโกมิไนโร เล่น ยี่สิบ นัด ยิง หนึ่ง ประตู นอกจากนั้นยังเคยติดทีมชาติบราซิล ในรุ่น ยู สิบเจ็ด และ ยู ยี่สิบ อีกด้วย นอกจากบุรีรัมย์จะได้ตัวไมคอน มาร์เกซมาร่วมทีมแล้ว พวกเขายังใกล้ที่จะได้ตัวแบรนดอน โอนิล มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรเลียวัย ยี่สิบหก ปี จากทีมโปฮังสตีลเลอร์ในเคลีกเกาหลีใต้มาอีกคนด้วย